Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับใครก็ตามที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ คลิปนี้จะมาแบบแรนดอมหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็คือสถานการณ์ความรักที่คุณกำลังเจออยู่ณวันนี้นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สถานการณ์ความรักในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างแอบดูหน่อยนะคะ ก็รับชมรับฟังได้นะคะสำหรับใครก็ตามที่ผ่านเข้ามาชมในคลิปวิดีโอนี้ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะ ขอดูสถานการณ์นะคะ ความรักของคุณในวันนี้หน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย Justice ค่ะ สองเหรียญ เด็กดาบ สามไม้เท้า ราชินีถ้วยต้องบอกเลยว่าใครก็ตามนะคะที่เข้ามาฟังในวิดีโอนี้เนี่ยสถานการณ์ความรักของคุณอยู่ในจุดที่มันมีความไม่ชัดเจนทางความรู้สึกในตัวคุณเองด้วยหรือเปล่านะคะหลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นดั่งใจคาดคิดไม่เป็นดั่งใจคาดหวังบางทีคุณเองก็อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์อารมณ์น้อยอกน้อยใจคนรักไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดคนที่เรากำลังรู้สึกดีคนที่เราแอบรักแอบชอบสถานการณ์ความสัมพันธ์มันก็อาจจะอยู่ในจุดที่ไม่สามารถที่จะไปต่อด้วยกันได้หรือมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ทำให้ความรักของคุณนั้นไม่เป็นไปดั่งใจคาดคิดนะคะหลายท่านเนี่ยอยู่ในจุดที่ตัวคุณเองคุณก็รู้สึกหงุดหงิดใจเหมือนกันนะกับสถานการณ์ความรักใครที่มีคนรักอยู่แล้วบางทีก็รู้สึกหงุดหงิดใจว่าทำไมคนรักไม่เป็นอย่างที่เราต้องการใครที่กำลังโสดอยู่ก็มีความรู้สึกหงุดหงิดใจทำไมณเวลานี้คนที่เข้ามาก็เป็นคนที่เรารู้สึกไม่ชุไม่ชอบเป็นคนที่เรารู้สึกไม่ถูกใจนะคะณตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณนะคะค่อนข้างที่จะคำนึงถึงสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่มันมีกฎเกณฑ์สิ่งที่เป็นเงื่อนไขที่คนรอบข้างยอมรับในตัวตนของคุณยอมรับในสถานการณ์ความรักของคุณใครก็ตามเนาะที่โสดอยู่นะคะหรือว่า สถานการณ์ความรักที่ไม่ชัดเจนเนี่ยตัวคุณเองนะคะต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากๆเลยในตอนนี้มีความกลัวกลัวการที่จะต้องตกไปเป็นมือที่สามตกไปเป็นตัวเลือกหรือตกไปเป็นตัวสำรองสำหรับใครนะคะมันเลยทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกหงุดหงิดใจกำลังรอกับคนที่รู้สึกว่าใช่ที่จะเข้ามาในชีวิตและพร้อมจะเดินต่อไปด้วยกันในอนาคตนะคะต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ความรักของใครก็ตามนะคะที่เข้ามาฟังในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยแอบเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะแอบเหนื่อยนะคะมีความคิดสองจิตสองใจ มีความไม่ชัดเจนทางความรู้สึก บางทีนะคะก็อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามา หรืออาจจะถึงขั้นมีหลายคนเข้ามาในชีวิตคุณ ทำให้คุณยังไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเลือกใครดี บางคนก็ตกอยู่ในสถานการณ์ของการทำงานนะคะมีในเรื่องของความรับผิดชอบ โอกาสที่เข้ามา และโอกาสในเรื่องของความรักที่เข้ามาในเวลาเดียวกัน ทำให้คุณยังไม่อยากจะจัดความสำคัญกับอะไรเป็นที่หนึ่งเลยในตอนนี้ อยากจะจัดการทั้งสองอย่าง อยากจะ balance ความสัมพันธ์นะคะ หรือว่า balance เวลาให้มันอยู่ในจุดที่เราสามารถควบคุมได้นะ สถานการณ์ความรักของคุณในตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า อาจจะเป็นช่วงเวลาที่อ่อนไหวนิดนึงนะคะ เป็นช่วงเวลาที่อ่อนไหว เป็นช่วงเวลาที่อ่อนแอนะคะ ความรู้สึกอ่อนไหว ความรู้สึกกับการกระทำมันอาจจะไม่ค่อยที่จะตรงกันสักเท่าไหร่นะ ช่วงนี้ก็เต็มที่กับน่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ อ่า ดูแลหัวใจตัวเองไปแล้วกันเนาะ บางคนนะคะยังวุ่นวายกับปัญหารักครั้งเก่าอยู่ หรือยังมีบ้างการรอคอยอะไรบางอย่างที่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะรอต่อไปดีไหม หรือเราจะพอเพียงแค่นี้ รู้สึกเหนื่อยนะคะ รู้สึกท้อกับสิ่งที่เป็น ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองสักเท่าไหร่ว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดีนะคะ จะให้ความ จะให้ความสำคัญกับคนรักดีไหม จะให้โอกาสเขาดีไหม หรือว่าโอกาสนี้เนี่ยมันควรจะพอแค่นี้แล้ว หลายๆท่านที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ น่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยเนาะ มันมีปัญหาเต็มตัวไปหมดเลยอะค่ะ ในเรื่องของความกดดัน ในเรื่องของความรู้สึก ปัญหาเร่าร้อนหัวใจ แต่มันเหมือนกับเรายังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ นอกจากนิ่งๆนะคะ เพื่อเป็นการยอมรับความสัมพันธ์หลายๆท่านนะคะ อาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่มันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีความก้าวหน้าแบบกระทันหัน ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยก็ยังมีความสับสนหัวใจว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดีกับความรัก ยังไม่อยากลงเอย ยังไม่อยากที่จะจัดการอะไรในตอนนี้ ในตอนนี้นะคะ หลายๆท่านเนี่ย คือมีหลายอย่างมามากๆเลยอะ ให้ได้จัดการนะคะ บางทีเนี่ยเราเองก็ยังคาดเดาอะไรบางอย่างในตัวตนของเราเองที่แท้จริงไม่ออกเหมือนกันเนาะ มันมีหลายอย่างที่ต้องคิด มันมีหลายอย่างที่ต้องทำ มันมีความหวัง และในขณะเดียวกันบางทีมันมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่เรากำลังพิจารณานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลในเรื่องของปัญหา เหตุผลในเรื่องของความมั่นคง เหตุผลในเรื่องของความชัดเจน และเหตุผลในเรื่องของความรู้สึก ณ เวลานี้เองเนี่ยใครก็ตามนะคะที่เข้ามาฟังในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมันเป็นตัวของตัวเองมากๆเลยอะ ไฮมองว่า คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะถอยกลับมาดูแลความรู้สึกตัวคุณเอง โฟกัสตัวเองนะคะ ให้ความสำคัญกับตัวเองมากๆ ไม่ค่อยอยากจะสนใจอะไรสักเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็อาจจะทำตามความสบายใจของตัวคุณเองนะคะ ทำตามความรู้สึกของตัวคุณเอง แต่คุณเองเนี่ย ถ้าแอบรักแอบชอบใครบางคนอยู่ หลายๆท่านนะ เดวิลบ่งบอกว่า อาจจะไปแอบคิดกับใครบางคนในความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อน มากกว่าเพื่อนร่วมงาน มากกว่าที่ปรึกษาหรือมากกว่าคนใกล้ชิด แอบรักแอบชอบใครบางคนแต่มันมีเงื่อนไข หรือมันมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่เรานั้นยังไม่สามารถที่จะชัดเจนได้นะคะ ยังมีความคิดอะไรบางอย่างที่เรายังกลัวๆกับการตัดสินใจ ยังมีความกล้าๆกลัวๆนะคะ ยังคิดวกวนวนไปวนมาอยู่ ยังไม่กล้าในการเปิดใจในการทดลอง ใครที่สถานะนะคะ ความรักที่คุณกำลังโสดอยู่ในช่วงนี้ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงแล้วกันเนาะ บางคนเนี่ยยังแอบมองว่าคุณยังรอคอยในการให้อภัยรักครั้งเก่าที่กำลังจะกลับมานะ รอคอยนะคะ อยากจะให้อภัยรักครั้งเก่าที่กำลังจะกลับมา ยังรู้สึกเหนื่อยๆกับหลายๆอย่างนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจในการชัดเจนอะไรเลยในตอนนี้ เหมือนอยากให้เวลานะคะ ในการเยียวยาความรู้สึก อยากให้ปล่อยเวลาเนี่ยเป็นตัวช่วยในการทำทุกอย่าง ให้เรารู้สึกว่าเราจะได้เริ่มต้นในการรับมือในการจัดการในการจัดแจง แก้ไขปัญหาได้ดีมากกว่านี้ ใครที่มีปัญหากับความรักนะคะ ใครที่มีปัญหากับความรัก มีปัญหากับคนกลางในเรื่องของความรักเนี่ย ต้องบอกเลยว่าอย่าปล่อยให้ปัญหานั้นบานปลายนะคะ อย่านิ่งกับปัญหาเนาะ ก็พยายามรีบแก้ไข พยายามจัดการ พยายามปรับความเข้าใจนะคะ สิ่งใดที่ถูก สิ่งใดที่ผิด ก็อยากให้ทุกๆท่านเนี่ยได้ปรับตัวกับคนรัก เราจะได้มีความรู้สึกว่าสบายใจด้วย แล้วก็ปัญหาจะได้ไม่บานปลายคาราคาซัง ทำให้เราจะต้องไปถึงจุดที่แตกหักกันในอนาคตนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาผ่านเข้ามาฟังในคลิปวิดีโอนี้ สถานการณ์ความรักของคุณก็อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์นี้ ยังไงก็เอาใจช่วยทุกๆท่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ